การจัดกิจกรรม GI Maehongson Green agriculture for Life ส่งเสริมและพัฒนาการผลิตถั่วลายเสือและกระเทียม GI ค่ะ ที่ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายอัครเดชวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมเปิดกิจกรรม GI Maehongson Green agriculture for Life การพัฒนาต่อยอดไอเดียธุรกิจ เพื่อส่งเสริมการจำหน่ายสินค้า GI การเสนอไอเดียตัวอย่าง ผลิตภัณฑ์ แปรรูปสินค้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนชาวแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมกิจกรรม
ภายในงานนะครับมีพิธีมอบใบอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สินค้าถั่วลายเสือแม่ฮ่องสอนและกระเทียมแม่ฮ่องสอนโดยมีกลุ่มเป้าหมายรวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ คนเป็นผู้ได้รับอนุญาตกระเทียมแม่ฮ่องสอน แปดสิบแปด รายถั่วลายเสือแม่ฮ่องสอน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายที่มาจากอำเภอปาย ปางมะผ้า ขุนยวมและอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมีส่วนราชการในพื้นที่และกลุ่มนักธุรกิจผู้ประกอบการทั้งภายในและภายนอกจังหวัดและนอกจากนี้นะครับยังมีการจัดนิทรรศการแสดงสินค้าการพัฒนาต่อยอดไอเดียธุรกิจเพื่อส่งเสริมการจำหน่ายสินค้า GI การเสนอไอเดียตัวอย่างผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าโดยเชฟหรือผู้ประกอบการผู้มีประสบการณ์และการจับคู่เจรจาธุรกิจปิดยอดสต็อกสินค้า GI ในหัวข้อ Green Business Matching เวทีแห่งการสร้างโอกาสและขยายธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ